คุณพ่อห้องไว้ห้าสิบห้าเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ห้าหมื่นห้าท้องจักเดือนแล้วคุณพ่อ
หกเดือน
พ่อผสมหยังไว้จ้ะ
ผสมบามันแดง
บามันแดงท้องแท้แน่นอนบอกคุณพ่อรับประกันอยู่บ่
เออรับประกัน
ใบเฮานี่บ่มีมันบ่ตัวนี้
โมมีสมโตมันนะ
สมโตเนาะจ้ะเนาะอีพ่อว่าท้องเราหกเดือน
เออ
เอ้สิทายสวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายพ่อกับยายแดงอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้คุณตาคุณตาหยังน้อจำชื่อบ่ได้
ตาประดิษฐ์
คุณตาประดิษฐ์เพิ่นว่าเพิ่นอยากปล่อยว่าซั่นงัวตัวนี้
เออ
งัวตัวนี้ท้องเราบอกคุณพ่อ
ท้องแล้ว
อีพ่อห้องไว้เท่าใดงัวตัวนี้
ห้องไว้ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้านี่หมายก็ว่าก็ยังต่อรองได้ว่าเถอะเว้ากันได้ว่าเถอะ
ครับ
ความสูงงัวอยู่ประมาณเท่าใดคือพ่อประมาณ
ประมาณ
ร้อยห้าสิบได้บ่
ได้ยี่ดอกร้อยห้าสิบ
เนาะบวกลบเนาะคุณพ่อร้อยหกสิบบอกอีพ่อสูง
เออ เออ
อืมกสิขาดกสิบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
อ่ากสิเบิ่งคุณพ่อห้องไว้ห้าสิบห้าเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ห้าหมื่นห้าท้องจักเดือนแล้วคุณพ่อ
หกเดือน
พ่อผสมหยังไว้จ้ะ
ผสมบามันแดง
บามันแดงท้องแท้แน่นอนบอกคุณพ่อรับประกันอยู่บ่
เออรับประกัน
ใบเฮานี่บ่มีมันบ่ตัวนี้
โมมีสมโตมันนะ
สมโตเนาะจ้ะเนาะอีพ่อว่าท้องเราหกเดือน
เออ
เอ้สิทายให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะทั้งก้นทั้งดากนี่จ้ะ เบิ่งกกหางกกหยังเพิ่น นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้ผู้มักงัวราคาบ่แพงเถิกเถิก ราคาห้าหมื่นกว่าบาทมีทองพร้อมนี่หาใส่ บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย สนใจ แต่ค่อยทักมาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บเพิ่นกัน คุณพ่อจูงย่างมึงดูจ้ะจูงมันย่างมึงดูมีขาถกขาถอนบ่
บ่
จ้ะจูงย่างไปเลยจ้ะ
บ่มีโทมีสอน ย่างย่างเพิ่นเบิ่งดู
จูงไปรถพ่อพ่อจูงดึงไปข้างหน้ามันก็สิย่างไปดอก ส่วนหางส่วนหยังเฮาก็ถือว่าได้อยู่ดอกพี่น้อง ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ
เบิ่งแล้วป่ะ
เอาย่างไปรถพ่อย่างอีกย่างบนย่างบนไปรถพ่อดึงอะนะพ่อดึงข้างหน้านะเออดึงไปข้างหน้าแล้วก็วนมาทั้งข้างดูพ่อ อ่าวนมาจ้ะ เนี่ยจ้าท่ายืนท่าหยังเพิ่นสง่างามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยราคานี่ เป็นงัวลูกในท้องนี่ลูกที่เท่าไหร่พ่อ
ลูกที่สามในท้อง
คือเป็นตัวนี้ตัวที่สามมีลูกแล้วสองตัวนี้ตัวที่สามในท้องเนาะจ้ะเนาะ
เออ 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 เลี้ยงกับมือเองละเงือตัวนี้
เออเลี้ยงกับมือเอง ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจังใดเสียให้เบอร์ให้หยังไว้ท้ายคลิป เดี๋ยวเสียอีพ่อบอกเบอร์อีกเทื่อนึงอยู่ดอก
โอ้เบอร์
เดี๋ยวพ่อ
ต้องไปเฮียน
จ้า เบอร์จำว่าได้แม่นบ่พ่อ
เออ
ตามที่ยายแดงเบิ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกงามอยู่ดอกพี่น้อง มึงดูดอกพ่ออันออกจากหน่อยดูลูกสิทายข้างหน้ามันดูเอาหน้าเพิ่นตรงๆมาเด้อ เอาหน้าเพิ่นตรงๆมาดูจ้ะ จ้ะ จ้ะช่วงไรช่วงหยังเพิ่น นี่จ้ะพี่น้องสมไว้แล้วหกเดือน สมบามันเนาะ สมบามันแดงสมโต บ่มีใบอีพอเพิ่นว่ารับประกันแล้ว
รับประกันแล้ว
ท้องแท้แน่นอน จ้ะก็ยังเห็นแหละจ้ะพี่น้องเครื่องดำ งามอยู่ดอกพี่น้องงามอยู่ดอกผู้ใดสนใจกระทักมาเด้อจ้ะ นมมิจักเต้านี่พ่อนมเฮา
สี่เต้า
สี่เต้า
เออ
บ่มีตำหนิบ่มีติงบ่มีเติงตัว
บ่ บ่มีตำหนินมบ่มีตำหนิ
นมบ่มีตำหนิอีพ่อว่าสี่เต้าว่าซั่นจ้าบ่มีตำหนิเด้อจ้าเด้อ
สี่เต้านี่
งัวท้องนี่เป็นท้องที่สามราคาห้าหมื่นห้า เอาจุงย่างอีกรอบเด้อพ่อย่างไปเลยไปข้างหน้าดึงไปเลยถ้าย่างไปไหนงามๆมึงก็ดูให้พี่น้องเขาเบิ่งดู คือบ่ไป อืม โอ้งามคักอยู่ดอกพี่น้องเครื่องดำอยู่ต่างหาก จ้ะ ปล่อยรถแบบนี้พ่อปล่อยรถ เออบ่ต้องบังพ่อบ่ต้องบังพ่อย่างออก จ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสมส่วนเอาตามตาพี่น้องเบิ่งนะจ้ะเด้อ เดี๋ยวอีกไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งคุณพ่อเพิ่นว่าสิขายสองตัวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะเนาะ จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้อีกตัวนี้เป็นพันธุ์อย่างเนาะพ่อ
ทะลุลี่
ซาโลเลเต
ทอดบามันละ
เออ อีพ่อผสมหยังไว้นี่พ่อ
ผสมนี่ได้บามันนั่น นี่เคอีหยังนี่เค หกแปดนี่
เคหกแปดบ่
เออ
อืมนี่จ้ะอีพ่อเพิ่นผสมไว้
เคหกแปด
เคหกแปด กาเลต กาเลตเค เค เอฟ หกแปด กำหนดมือคลอดแล้วบ่จ้ะพ่อเพิ่นเขากำหนดให้อยู่บ่
ทั้งหลัง เออนั่นแหละทั้งหลังเขาเขียนไว้ตั้งแต่แล้ว
เขียนไว้ข้างใต้นี่บ่
เออกลางๆ
เออ
นะ
กลางๆบ่
เออนี่แถวแถวนี่แหละแถว
สัง โอ้นี่ได้กำหนดคลอดวันที่สิบหกเดือนห้าหกห้า ผสมวันที่ หก อ่าเดือนแปดหกสี่ เออเพิ่นกำหนดคลอดให้พร้อมเรียบร้อย ผสมกาเลตไว้ จ้ะ จ้าความสูงเพิ่นก็สิอยู่เท่าใดพ่อประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบนี่ละ
ร้อยสี่สิบเนาะ
เออ
อืม เข้าใกล้เพิ่นได้ปะ อ่ะที่ท้าย
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บ่ถึงว่าจับเขาได้
ห่างๆได้ได้ได้ก็ก็บ่ไกลปานใดเนาะเอาซ้ำนี่แหละเนาะจ้ะ
บ่ถึงว่าจับเขาได้
อืมอืม
กินยาคักแต่ดอกเพิ่นนี่คุณ
จ้ะกินยาดีติ ช่วงหางช่วงหยังเฮาก็จังซี่แหละเจ้อพี่น้องเอ้ย ขาแข็ง
นมก็ดี
นมดีอยู่บ่พ่อ
เออ
นมสีเต้าบ่มีตำหนิตัว
ที่เต้าละ
จ้ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งน้ำกัน
สนใจติดต่อมาลด
สนใจก็ติดต่อมาอันตัวนี้คุณพ่อเว้าไว้เท่าไหร่พ่อ
สี่สิบห้าตัวนี้
สี่สิบห้านี่ก็ยังต่อรองได้วะเถอะ
เออ
จ้ะสี่สิบห้าเพิ่นว่าต่อรองได้เด้อท้องรับประมาณ เดือนหนึงอ่ะเนาะตามที่เพิ่นสมไว้เนาะ
เออ
ใบเทาะใบอันกำหนดคลอดอีหยังเพิ่นก็มี ผสมหยังไว้เพิ่นก็มีเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะที่เขาแสดงให้เบิ่งเห็นนั่นล่ะ ล่ะจ้ะพี่น้อง กินยาดีคักว่าซั่นเพิ่นว่า
ห่วยกินเนื้องับอยู่สิเนี่ย
เขาเอิ้นพันธุ์หยังก่อพ่ออันนี้ฮะ
ตะโลเล่
เซลเล่ <laughs> ลูกกับภาษาหูเท่าใดเด้อคนไทยกะก็บ่ได้
ตะโลเล่
จ้า
คือว่าเวลาไปหา
จ้าก็บ่ได้ถึงกะ
พันตะโลเล่ขอซื้อล่ะ
จ้าก็ถือว่างามอยู่เนาะตันดีเนาะ
เออ
ตันจื้อลือดีขนาด เด้อพี่น้องไอ้เบิ่งเอาเด้อ นี่ละ อันขาวๆข้างโตเพิ่นนี่มันเป็นด่างบ่พ่อ นี่ข้างนี่แหมเป็นสีด่างหรือว่ามันถืกดิน
ดังที่
อืมมันมีด่างอยู่บ่ตัวนี้ นี่บ่ขาวๆนี่
เออดังดังน้อยๆนะเออเออ
เอออันนี้ที่นี่ติดด่างขาวได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบ่บอกกัน นี่จ้ะ
ดังเขาละน้อยๆละ
ตัวนี้ห้องไว้สี่สิบห้า ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสนใจกะ ติดต่ออีพ่อเฮามาเอาอีพ่อจุงย่างจักหน่อยดูพ่อมีขาถูกขาถอนบ่
บ่
สวงเสิงเฮากะดีเบิดอยู่ดอก จ้ะ เอาเพิ่นย่างจักหน่อยย่างดึงย่างจักหน่อย มันคือย่างย่างสั่นพ่อ
มันขาเสียกมันนี่แล้ว
ค่าเสือกบ่
ขาเสียกโอ้ขามันนี่แล้ว โอ้ใกล้ไปเลย
เออพ่อไล่ย่างรถพ่อไล่ย่างไล่ก้นมันรถ อาจารย์
เป็นยังนะ
จ้ะ
ไม่ย่างอย่างนี้ล่ะ
เออโอเคพ่อดีเยอะสมส่วนเนาะพี่น้องเนาะสนใจติดต่อมาได้จ้าเด้อที่คุณพ่อ คลิปนี้ก็เท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เดี๋ยวเบอร์สิเบอร์เฮาสิเอาไว้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้ออีพ่อเราสิบอกอีกเทื่อนึงเพิ่นว่าเพิ่นจำเบอร์บ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง
เบอร์มาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวสิเอาเบอร์ไว้ให้ จ้าขอบคุณจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแดงกันนะจ้าสวัสดีจ้า